อารยธรรมโรมัน อารยธรรมโรมันตั้งอยู่บนคาบสมุทรอิตาลี อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางตอนใต้ของทวีปยุโรป มีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ เป็นเนินเขา ภูเขา และที่ราบชายฝั่งทะเล พวกละตินเป็นบรรพบุรุษของชาวโรมัน ได้ตั้งถิ่นฐานและสร้างกรุงโรมขึ้นริมฝั่งแม่น้ำไทเบอร์ บริเวณที่เรียกว่าที่ราบลาติอุม ซึ่งอยู่ทางภาคกลางของคาบสมุทรอิตาลี มรดกของอารยธรรมโรมัน ด้านแรก สถาปัตยกรรม เน้นความใหญ่โตแข็งแรง ดัดแปลงสถาปัตยกรรมจากกรีก มีการใช้คอนกรีตในการสร้างอย่างกว้างขวาง มีการพัฒนาการก่อสร้างโดยใช้โค้ง ใช้โดม และการเอาหินลาวาที่แข็งแกร่งทนทานมาเป็นวัสดุก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่มุ่งให้เกิดประโยชน์สนองความต้องการของประชาชน สถานที่สำคัญเช่น โคลอสเซียม วิหารแพนธีออน ที่อาบน้ำสาธารณะ โคลอสเซียม เป็นสนามกีฬากลางแจ้งขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโรม โดยนำความคิดดัดแปลงมาจากโรงละครกลางแจ้งของกรีก เพื่อใช้เป็นสนามกีฬาการต่อสู้กัน ระหว่างนักสู้กลาดิเอเตอร์ หรือกลาดิเอเตอร์สู้กับสัตว์ร้าย โคลอสเซียมก่อด้วยอิฐและหินทราย มีการออกแบบอย่างชาญฉลาด โดยสร้างให้สนามกีฬา มีลักษณะเป็นรูปวงรี เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกเข้าใกล้นักกีฬา มีการออกแบบทางระบายน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมขังในสนามขณะเกิดฝนตก มีการใช้ประตูโค้ง แต่ละชั้นมีเสาประดับที่มีลักษณะแตกต่างกันไป ทั้งแบบดอริก ไอโอนิก และโครินเทียน วัสดุที่นำมาใช้สร้าง มีหินลาวาทำเป็นฐาน หินภูเขาไฟกับอิฐเป็นกำแพง โคลอสเซียม ถือเป็นต้นแบบของสนามกีฬาต่างๆในปัจจุบัน นอกจากนั้นยังมีวิหารแพนธีออน มีหลังคาโค้ง หรือโดมขนาดใหญ่ ที่มีช่องกลมขนาดใหญ่ที่เรียกว่าช่องตา หรือโอคูลุส ด้านวิศวกรรม มีการสร้างถนน สองข้างถนนมีท่อระบายน้ำ และมีหลักบอกระยะทาง ถนนโค้งแบบหลังเต่า เพื่อการระบายน้ำ มีขอบทางเดิน ถนนกว้างพอที่พาหนะสองคันแล่นคู่กันได้ มีหลักบอกระยะทาง ระบบถนนมีความสำคัญต่อจักรวรรดิโรมันที่กำลังเติบโตขยายตัว เพื่อรองรับการค้าขาย การขนส่งไปรษณีย์ และการเคลื่อนย้ายกองทัพ ด้วยเทคนิควิศวกรรมที่ล้ำยุค ถนนของชาวโรมันจึงทนต่อสภาพน้ำท่วม ออกแบบให้ปลอดภัยจากสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงอันตราย มีการใช้อิฐที่ทำจากหินแกรนิต ผสมกับลาวาจากภูเขาไฟ และในเส้นทางที่ต้องผ่านอุปสรรคกีดขวาง ก็จะเจาะอุโมงค์ทะลุภูเขา สร้างสะพานข้ามทางน้ำ ถนนที่สร้างตั้งแต่ยุคโรมันบางส่วน ยังเป็นเส้นทางที่ใช้งานได้ มาได้จวบจนถึงปัจจุบันนี้ และยังเป็นต้นแบบของการสร้างถนนในหลายประเทศของยุโรปอีกด้วย และนอกจากนั้น ชาวโรมันยังสร้างสะพานส่งน้ำจากภูเขาไปยังเมือง แสดงให้เห็นถึงอารยธรรมด้านประปาของชาวโรมัน มีเครือข่ายท่อส่งน้ำโบราณ เพื่อระบบชลประทานสำหรับดื่มกินและใช้ในชีวิตประจำวัน มีการต่อท่อเข้าไปในใจกลางเมือง โรงอาบน้ำสาธารณะ และบ้านเศรษฐี แม้ว่าอินเดีย อียิปต์ และกรีก จะรู้จักการสร้างระบบประปามาก่อนโรมัน แต่การคิดคำนวณเรื่องการลาดชัน องศาของการวางท่อ และการนำหินมาสร้างเป็นท่อส่งน้ำ ต้องให้ชาวโรมัน ท่อประปาบางช่วงมีความยาวกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในด้านงานประติมากรรมของชาวโรมัน ดัดแปลงมาจากกรีก เน้นความสมจริง เช่น ภาพแกะสลักครึ่งท่อนบน นอกจากนั้นมีงานด้านจิตรกรรม คือโมเสกโรมัน เป็นรูปแบบศิลปะโบราณ ประกอบด้วยภาพทางเลขาคณิต และรูปที่สร้างขึ้นจากการเรียงชิ้นส่วนเล็กๆของหินและแก้ว ในด้านวรรณกรรม มีการใช้ภาษาละตินในงานวรรณกรรม เนื่องจากมีการพัฒนาภาษาละตินขึ้นมาได้ งานวรรณกรรมที่สำคัญ เป็นงานวรรณกรรมของซิเซโร นักประพันธ์ร้อยแก้วภาษาละติน ผลงานประพันธ์ร้อยแก้วของซิเซโร มีการใช้สำนวนโวหาร เสียดสี และประชดประชันชนชั้นปกครอง นอกจากนั้นยังมีมหากาพย์เรื่อง อีเนียส ประพันธ์โดยเวอร์จิล กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของกรุงโรม โดยสอดแทรกคติสอนใจให้ชาวโรมันสำนึกในหน้าที่ของพลเมือง ที่มีต่อจักรวรรดิ และมีความจงรักภักดีต่อจักรวรรดิ นอกจากนั้นในด้านปฏิทิน มีการทำปฏิทินจูเลียนของซีซ่า เขียนขึ้นจากความเชี่ยวชาญทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ มีรูปแบบมาจากปฏิทินของชาวอียิปต์และชาวบาบิโลน ในสมัยจักรพรรดิคอนสแตนติน ทรงยอมรับคริสตศาสนาเป็นศาสนาประจำจักรวรรดิ มีการประกาศกฤษฎีกาแห่งมิลาน คริสตศาสนาเผยแผ่ในกรุงโรมได้ ในด้านนวัตกรรมที่ถือว่าก้าวหน้าที่สุดของกองทัพโรมัน คือการแพทย์ นั่นเป็นเพราะแพทย์สนามมีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดเป็นอย่างมาก เทคนิคการผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตทหารบาดเจ็บ ได้รับการพัฒนาจากประสบการณ์ตรงในภาคสนาม อย่างการรู้จักใช้คีมหนีบหลอดเลือดใหญ่ หยุดยั้งการสูญเสียเลือดจากบาดแผลฉกรรจ์จากการจัดการต่อสู้กับศัตรู รวมไปถึงเทคนิคการห้ามเลือดที่เกิดขึ้นในกองทัพโรมันเช่นกัน วิธีการเหล่านี้ได้ส่งผ่านมายังการแพทย์แผนตะวันตกในเวลาต่อมา และในด้านกฎหมาย ชาวโรมันมีกฎหมาย สิบสอง โต๊ะ ประกอบด้วยมาตราต่างๆ จารึกลงบนแผ่นโลหะสำริด สิบสอง แผ่น ความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้คือ ชาวโรมันทุกคน ทั้งชนชั้นสูง และราษฎรสามัญชน ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน กฎหมายและหลักความยุติธรรม ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จสำคัญของชาวโรมัน ที่ผดุงสาธารณรัฐและจักรวรรดิเอาไว้ และยังคงเผยแพร่ในระบบกฎหมายของชาวยุโรปต่อมา